สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษานะคะครูจะสอนสังคมศึกษานะคะ บทที่2นะคะ แบบอย่างที่ดี บทที่2นะคะ เลขไทยนะคะ แบบอย่างที่ดี เรามาดูกันว่าแบบอย่างที่ดีคืออะไร ดูในรูปก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าในภาพนี้มี เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น่าจะเป็นที่วัดนะคะ รูปคล้ายๆวัดเลย แล้วก็จะมีเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะนักเรียน ผู้ชายปล่อยนกอยู่ใช่ไหมคะ ปล่อยนก2ตัว แล้วเด็กผู้หญิงกำลังทำกิจกรรมอะไรคะนักเรียน มีกระป๋องน้ำแล้วก็เทปลาออก ก็แสดงว่าทำการปล่อยอะไรคะ ปล่อยปลา แล้วมันดียังไง เขาบอกว่า ตัวชี้วัดหรือแนวคิดที่จะเรียนก็คือเรียนเรื่องความภาคเพียร ความพยายาม ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ รู้จักให้อภัย สวดมนต์ไหว้พระเพื่อทำจิตใจให้สงบนะ ก็จะเป็นหนทางสู่ความเจริญชีวิตของนักเรียนนะคะ ครูทวนให้ดูอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่าแนวคิดสำคัญของการทำความดีคืออะไรนะ คือการที่เรามีความภาคเพียร ความพยายามนะ เดี๋ยวครูชี้ตรงนี้ให้ดูนิดนึง นั่นแหละ ความภาคเพียรนะ ความภาคเพียร ความพยายาม ความเมตตานะ ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ รู้จักให้อภัย และสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อทำให้จิตใจสงบ ก็เป็นหนทางสู่ความเจริญของชีวิตนักเรียน อันนี้คือหลักการที่เราจะต้องเรียนในวิชาสังคมนะคะ คราวนี้การจะทำความดีเนี่ยนักเรียน การจะทำความดี นักเรียนกูเชื่อว่านักเรียนเกิดมาเนี่ยนักเรียนรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะ ยกตัวอย่างเช่น การไม่ด่าพ่อแม่เนี่ยก็เป็นการทำความดีนะ การไม่ด่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่เลี้ยงดูเราเนี่ยก็เป็นการทำความดี การเชื่อฟังก็เป็นการทำความดี เป็นการทำความดีนะคะ ช่วยเหลือพ่อแม่ก็เป็นการทำความดี เพราะนั้นการทำความดีเนี่ย มันจะกว้างนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับวัยของนักเรียนว่าวัยของนักเรียนเนี่ยจะทำความดีได้อย่างไรบ้าง เช่นแม่บอกว่า ไปหยิบน้ำให้แม่หน่อยสิลูก นักเรียนก็ครับ หรือค่ะ หรือจ้า ก็เข้าไปหยิบมาให้ นี่ก็ถือเป็นการทำความดีนะคะ หรือแม้แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาพี่น้องญาติเรามาบ้าน เรายกน้ำนะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่ที่มา ก็เป็นการทำความดีลูก ทำให้ญาติที่มารู้สึกชื่นใจ แล้วก็ดีใจที่ลูกหลาน มีน้ำใจนะ มาบ้านก็ให้ดื่มน้ำนะ หรือแม้แต่พ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายไปไหนมานะ หิ้วของมามากมายเลย นักเรียนก็วิ่งไปรับนะคะ แล้วก็ช่วยหิ้วของนะ อันนี้ก็เป็นการทำความดี ตามวัยของนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนยังเด็กอยู่นะ และ สมมุติเราเห็นแม่กำลังพับผ้าอยู่ หรือแม่กำลังตากผ้าอยู่ เราก็วิ่งไปช่วย อันนี้ก็เป็นการทำความดีนะคะ การที่ผู้ใหญ่กำลังทำงานอะไรอยู่ แล้วเราไปช่วย โดยที่งานนั้นมันไม่อันตรายเกินวัยของเรา แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ห้ามเราทำ ก็ถือเป็นการทำความดีนะคะ เอาล่ะ คราวนี้การทำความดีเนี่ย ตามที่คุณครูยกตัวอย่างไป นั่นคือการทำความดีของนักเรียนที่ทำได้ในวัยของนักเรียนนะ หรือแม้แต่การช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ เช่น แม่บอกว่าแม่มอบหมายให้หนูกรอกน้ำใส่ตู้เย็นทุกวันได้ไหมลูก นักเรียนก็บอกว่าได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รับผิดชอบทำทุกวันเลย อันนี้ก็คือการทำความดีค่ะ หรือบางคนอาจจะได้ช่วยแม่ขวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ล้างแก้ว นะ เด็กผู้ชายอาจจะได้ช่วยพ่อแม่ล้างรถจักรยานเล็กๆ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ฉีดน้ำอะไรพวกนี้นะคะ การที่เราได้ช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็นการทำความดีนะคะ แต่การทำความดีนั้นต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ ไม่เดือดร้อนคนอื่น นะคุณครูเน้นว่าต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ ไม่เดือดร้อนต่อสังคมส่วนรวม เช่นเรานั่งรถยนต์ไป ปรากฏว่านั่งรถยนต์ไปเราก็กินขนม พอกินขนมเสร็จก็จะมีเปลือกขนมใช่ไหมคะ เราก็กดกระจกแล้วเราก็ทิ้งขยะลงข้างทาง อันนี้ถือว่าเป็นการทำที่ไม่ถูกต้อง ก็คือไม่ทำความดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นผลวันนี้ แต่ว่ามันก็จะมีผลต่อภาพรวมนานๆเข้าถ้าเราทำเช่นนี้ ทุกวันทุกวัน แล้วคนอื่นก็ทำเช่นเราทุกวันทุกวัน บ้านเมืองเราก็จะสกปรกไม่น่าอยู่นะ เชื้อโรคก็จะเยอะแยะนะ เพราะไม่มีคนมาตามเก็บในสิ่งที่เราทิ้งหรอก เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรทำอะไรที่มันเดือดร้อนต่อผู้อื่นและส่วนรวมนะคะ อย่างนี้เป็นต้น หรือในกรณีที่เกิดสถานการณ์โควิดอย่างเนี้ยนะ ตอนนี้ประเทศไทยเราเกิดโรคโควิดนะ เกิดสถานการณ์โควิด โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็เป็นพื้นที่สีแดง การทำความดีอย่างหนึ่งก็คือการที่เราพยายามกักตัวอยู่กับบ้านนะ นี่คือการทำความดีนะคะ คือการกักตัวอยู่กับบ้าน พยายามลดภาระที่จะออกไปนอกบ้านให้มากที่สุดเพื่อลดการติดเชื้อ เพราะการติดเชื้อเนี่ยถ้าเราติดคนหนึ่งเราก็จะเอามาแพร่กระจายคนในบ้าน มันก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้คุณหมอพยาบาลนะ คนที่มีหน้าที่ดูแลนะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้โรงพยาบาลนะ เตียงสำหรับผู้ป่วยโรคโควิดก็ไม่พอ คุณหมอก็ทำงานหนักมาก พยาบาลก็ทำงานหนักมาก ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยหมอต่างๆ คนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล คนขับรถ คนป่วย ก็ทำงานหนัก และยังเกี่ยวข้องไปถึงนู่นเลย มูลนิธิต่างๆที่เก็บศพนะ แล้วก็เกี่ยวข้องไปถึงวัดที่ต้องเผาศพคนที่ตายแล้ว เพราะฉะนั้น การที่เราไม่ออกนอกบ้านกักตัวอยู่กับบ้าน พยายามออกจากบ้านให้น้อยที่สุดนี่ก็ถือว่าเป็นการทำความดีในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนก็คงเข้าใจ คราวนี้ตามหนังสือเรียนสังคมของเราเนี่ย เขายกตัวอย่างคนที่ทำความดีมาเนี่ย คนแรกก็คือเป็นพุทธสาวก พุทธสาวกคือใคร พุทธสาวกก็คือเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ พุทธสาวกนะ พุทธสาวกคือใคร คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังว่า พุทธสาวกเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ชื่อว่า พระเถระสารีบุตร มาดูว่าพระเถระสารีบุตรเนี่ย ทำอะไรเมื่ออายุเท่าไหร่ เมื่ออายุ7ขวบนะคะ นักเรียน อายุประมาณนักเรียนเลย แล้วไปดูว่าท่านทำความดียังไง นี่คือรูปของท่านนะคะ เป็นเณรนะคะ พระสารีบุตรนะ ทำความดียังไง เขาบอกว่า วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่ง พระสารีบุตรเนี่ยเป็นสามเณรก็ไปบิณฑบาต ก็คือไปเดินบิณฑบาตเหมือนพระนักเรียนถือบาตรไปในหมู่บ้าน ระหว่างทางก็เห็นชาวนานะ ระหว่างทางก็เห็นชาวนากำลังทดน้ำจากคลองส่งน้ำไปยังนา เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันคือยังไงการทดน้ำ ก็เห็นช่างทำศร เห็นช่างทำศร กำลังเอาลูกศรลนไฟ แล้ว ดัดลูกกงลูกศรให้ตรง เห็นช่างทำเกวียน นะกำลังถากไม้โค้งเพื่อทำล้อเกวียน พระสารีบุตรก็ถามว่า คนเหล่านั้นทำอะไรกัน แปลว่าสิ่งที่ เณรน้อยสารีบุตรเห็นนั้นไม่เข้าใจ เช่นในกรณีว่า เห็นชาวนากำลังทดน้ำไปยังนาเนี่ย คำว่าชาวนาทดน้ำไปยังนาก็คือ สมัยก่อนนะมันไม่มีท่อวิทน้ำนะ เขาก็จะต้องทำทางดินแล้วก็ ให้น้ำมันค่อยๆรินลงไปนะ แล้วก็เห็นช่างทำลูกศร สมัยก่อนมันไม่มีปืนนะนักเรียน เขาก็เอาไม้มาทำลูกศร คือลูกธนูนั่นเองนะคะ เห็นช่างทำเกวียน ช่างทำเกวียนสมัยก่อนไม่มีรถ ก็มีล้อเกวียนกลมๆที่ทำด้วยไม้อะค่ะ เพื่อ จะทำให้ช้างม้าวัวควาย เอาเกวียนก็จะมีล้อสองข้าง ก็มีที่ลากจูงนะ แล้วก็ให้ช้างม้าวัวควายลากไปเพื่อลด การแบกของผู้คนให้น้อยลงนะ ขนของไปได้เยอะกว่าคนแบก ก็พระสารีบุตรก็ถามว่าคนเหล่านั้นกำลังทำอะไรนะ สามเณร พระสารีบุตรก็อธิบายการทำงานนะ ให้สามเณรฟังว่าสิ่งเหล่านั้น มีจิตใจไหม พระสารีบุตรก็ตอบว่า ไม่มี สามเณรก็จึงคิดว่า สามเณรจึงคิดต่อว่าน้ำไม่มีชีวิตจิตใจนะ น้ำที่คนกำลังทดน้ำ ไม่มีชีวิตจิตใจ คนยังสามารถเอาน้ำไหลเข้านาได้ ลูกศรหรือลูกธนูนั่นเองก็ไม่มีชีวิตจิตใจ คนยังดัดให้ตรงได้ ไม้ที่ทำล้อเกวียนนะ เอาไม้ที่เป็นต้นตรงๆก็มาดัดให้กลมๆ ไม่มีชีวิตจิตใจ คนก็ยังตกแต่งให้รูปร่างเป็นที่ตามต้องการได้ อ้าว แล้วยังไง สิ่งที่พระสารีบุตรถามเกี่ยวข้องยังไง บอกว่าแต่มนุษย์ เนี่ยหรือคนอย่างพวกเราเนี่ย อย่างคนอย่างนักเรียนอย่างครูเนี่ย เป็นผู้มีจิตใจแท้ๆ เหตุใดไม่สามารถควบคุม ดัดแปลงหรือตกแต่งให้เป็นไปในทางทิศทางที่ดีได้ แปลว่า อะไรคะนักเรียน แปลว่า สามเณรนะ สามเณรบัณฑิตเนี่ย สามเณรบัณฑิต แปลว่าสามเณรบัณฑิตเนี่ย เป็นคนถามพระเถระสารีบุตรเนี่ยว่า เอ๊ น้ำก็ไม่มีชีวิตจิตใจ คนยังทำให้น้ำไหลเข้านาได้ ลูกศรว่าไม่มีชีวิต คนก็ยังดัดให้ตรงได้ และแม้แต่ไม้ที่เอามาดัดเป็นเกวียนก็ บังคับให้เป็นในร่างที่ต้องการได้นะ และเหตุไฉนมนุษย์ที่มีจิตใจแท้ๆนะ เหตุใดไม่สามารถควบคุม ดัดแปลงหรือตกแต่งให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ครูเชื่อว่านักเรียนคงจะเข้าใจในสิ่งที่ถามนะ หลังจากนั้นนะสามเณรน้อยบัณฑิตเนี่ย ก็นำสิ่งที่ได้เจอระหว่างทางเนี่ยนักเรียนดูนะเนี่ยดูรูป นะ ก็ได้นำสิ่งที่เจอระหว่างทางเนี่ยกลับมาคุ้นคิดว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนั้นได้นะ และเราเนี่ยมีชีวิตจิตใจ ทำไมเราถึงบังคับจิตใจให้เป็นไปในทางทิศทางที่ต้องการไม่ได้ครูยกตัวอย่างเช่นนักเรียนหลายคนเนี่ยนะขยันเรียนมากเลย แปลว่านักเรียนนะมีชีวิตจิตใจแล้วนักเรียนกำลังบังคับจิตใจให้เป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะยกตัวอย่างนักเรียนที่ดีก็มีหลายคนเลยนะคะแต่ขอยกตัวอย่างแค่ 4-5 คนที่คุณครูเห็นทุกวันเลยแล้วคุณครูก็ปลื้มใจนะดีใจนะคนแรกเลยขอยกเพราะตัวอย่างเพราะว่าคุณครูเห็นนะคุณครูผ่านบ่อยมากเลยคือกระติ๊บกับคุณยายเนี่ยจะมานั่งหน้าบ้านนะ ภาพที่คุณครูเห็นประทับใจมากเลยคือคุณยายหม่องเนี่ยก็สอนกระติ๊บเรียนกระติ๊บก็ตั้งใจเรียนนะและทุกภาพที่กระติ๊บส่งครูมามีแต่รอยยิ้มนะ แล้วก็แววตาที่อยากรู้อยากเรียนเป็นเด็กที่น่ารักมากนะ แม้แต่คลิปวิดีโอที่ส่งมาก็มีรอยยิ้มทุกคลิปเลยนะสร้างความสุขให้กับครูมากเวลาเปิดคลิปกระติ๊บดูนะ นนท์นี่ก็ตั้งใจเรียนมากนะเป๊กนะ นนท์ตั้งใจเรียนมากอ่านรอเรือชัดเป๊ะเลยเป๊กก็ตั้งใจเรียนมากนะ ใครอีกนะน้ำเพชรนะน้ำเพชรก็ตั้งใจเรียนมากนะ แพทนะแพทก็ตั้งใจเรียนแก้มก็ตั้งใจเรียนนะและลืมไม่ได้เลยคือชายหนุ่มเนิร์ดนั่นเองนะคนนี้ถ้าตั้งใจเรียนมากเลยเฉพาะคุณแม่ก็ขับเคลื่อนลูกเป็นอย่างดีนะที่คุณครูเห็นตั้งใจเรียนสม่ำเสมอนี่ ถึงจะเอ่ยชื่อใครช้าหลังแต่เขาอยู่ในใจครูเสมอนะคะ เอาล่ะ เนี่ย เด็กเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการทำความดีกำลังทำหน้าที่ของตัวเองนะ และที่สำคัญผู้ปกครองที่สอนให้เด็กน้อยเหล่านี้ ก็กำลังทำหน้าที่ของผู้ปกครองอย่างดีเลย โดยการดูแลบุตรหลานให้เรียนนะคะ คุณครูต้องบอกว่านักเรียนโชคดีนะคะ คุณครูสอนออนไลน์นะ ครูตั้งใจสอนนักเรียนมากนะ คุณครูเหนื่อยนะคะ การสอนออนไลน์เนี่ยเหนื่อยกว่าปกติ เพราะว่าครูต้องทำหลายขั้นตอนมากกว่าจะได้คลิปวิดีโอมา แต่ว่าครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ครูทุ่มเทไปจะถึงนักเรียนนะ เอาล่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำความดี เอาล่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ อ้าว ฝากสุดท้ายก่อนจะจบเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าการที่เราครูจะขยายให้ดูนะ การที่เราเป็นคนช่างสังเกต รู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆ รอบตัวตามความจริง และนำมาปฏิบัติด้วยความขยันหมั่นเพียร จะทำให้ชีวิต ประสบความสำเร็จนะ และคุณครูเชื่ออย่างยิ่งเลยว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะกำลังทำสิ่งนี้อยู่นะ คือทำอะไรคะ นี่ไงคะ ขยันหมั่นเพียรในการเรียนนะ เพราะฉะนั้นครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนที่มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนอยู่ช่วงนี้นะคะ ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ และขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นลูกหลานที่ดีของปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา และเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูสุนารีต่อไป สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ